สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่อันสดใส <laughs> โอเคครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะ ถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยละกันเนาะ โอเคครับวันนี้กลับมาพบกับผมในรายการสอนเล่นเอาชีวิตรอดใน อี พี ที่ สี่แล้วนะครับทุกคน ก็กลับมาพบกับการสอนเล่นใน อี พี ที่สี่ในซีรีส์ที่สองของผมนะ โอเคครับ ตรงนี้ผมก็มาอัปเดตนิดนึงแล้วกันว่าผมได้ทำอะไรเพิ่มเติมไปเนาะ ตรงนี้ผมก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมครับทุกคน แต่ว่ามีตรงนี้ที่เปลี่ยนไปคือ ผมเอาไม้มาวางไว้อย่างนี้ทั้งหมดเลยครับทุกคน คือตรงนี้ผมต้องการแค่ไม้ แล้วก็ตรงนี้ผมต้องการพวกของอย่างอื่นด้วยเนาะ แล้วก็ต้นตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันใช่ไหมครับทุกคน วันนี้ผมกะว่าจะออกสำรวจนิดนึง ตอนเริ่มเกมมาเราได้เป็นแผนที่มาใช่ไหม วันนี้ผมอยากที่จะต้องการเปิดแผนที่แผนเนี้ยให้มันหมดว่าแต่ละที่มีอะไรบ้างอะไรประมาณนั้น โอเค เราเอาแผนที่ไปใส่มือซ้ายนะครับทุกคน เราจะได้ มองเห็นแผนที่ตลอดเวลา และหลังจากนั้นเราจะทำการคราฟเรือมานะทุกคน คราฟเรือ เรือ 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 เรือต้องใช้ คราฟอันนี้มาเพิ่ม ทำ stick มา แล้วก็ทำ shovel มา ทำมาสักสองลำแล้วกัน เผื่อเรือหาย ชึบ เรือ ไม่ใช่ถ้วย ชึบ ชึบ โอเคครับ ต่อไป ผมต้องการ cobblestone สักหน่อยแล้วกัน มีไหม cobblestone ไม่มีเลยงั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเอาเตียงไปด้วยดีกว่า เผื่อเรา เดินทางไกลแล้วมันมืดครับทุกคน เราจะได้นอนได้นะ โอเค เดี๋ยวเอา cobblestone มาทำเป็นพวกดาบสักนิดนึงแล้วกัน ผมจะได้ เผื่อแบบผมไปเจอมอนตรง monster อะไร ผมจะได้สู้มันได้สักหน่อยนะ ไม่ <laughs> ใช่ว่าไปแบบตัวเปล่าไม่มีอะไรไปเลยสู้อะไรไม่ได้อะไรเงี้ย โอเค ก็ต้องทำเป็น stick มาก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ทำดาบมาสักหนึ่งเล่มแล้วกัน ปึ๊บ ที่ขุดไปสักหนึ่งอันเผื่อได้ใช้ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เราก็ออกเดินทางได้เลยครับทุกคน ตอนนี้อาหารเราก็ เพียงพอแล้ว โอเค เราก็จะใช้มุมมองนี้แล้วกันนะครับทุกคน ผมจะมาสักประมาณแถวนี้ก่อน คือผมจะพยายามไม่ออกนอกแผนที่นะ เนาะ มองไม่เห็นอะมองไม่ได้ โอเค ชืบ ก็คือจะไม่ให้มันออกจากเขตแผนที่ตรงนี้นะครับทุกคน คือผมจะมาขยายเกาะ เฮ้ย เหมือนเราจะเจอของดีครับทุกคนเป็นซากเรือ เดี๋ยวเราลงไปสำรวจนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน ตรงนั้นมีดาวด้วย น่าจะอันตราย แต่ว่าซากเรือตรงนี้รู้สึกว่า สมบูรณ์จัง <laughs> ไม่เหมือนซากเรือเลยครับทุกคน ต้องรีบลงอะโอ้ยโอ้ยกอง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 อยู่ไหน กองเอ้ย เฮ้ยไม่ได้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 แล้วอย่างงี้โดน trident ครับทุกคน โอ้ยไม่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  ไม่โอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตาย <laughs> โอเคหนีดีกว่าทุกคนไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามีของดีๆเราค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคน รู้สึกไม่ไหวนะเมื่อกี้ผมโดน trident แน่เลยโคตรแรงอย่างแรงอ่ะ โอเคเรามาสำรวจรอบนอกก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เมื่อกี้เป็นเรือที่เรืออับปางที่ว่าสมบูรณ์มากทุกคน ที่ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยเห็นเรืออับปางที่สมบูรณ์ขนาดนั้นเลยสิ่งที่ผมต้องการในเรือนั้นก็คืออะไรรู้ไหม จะเป็นคล้ายๆแผนที่สมบัตินะครับทุกคน เราจะได้ไปหาสมบัติตรงอื่นต่อได้มันก็จะมีสมบัติหลายอย่าง อันนี้อะไรอันนี้ก็ซากเรือเหรอ มีซากเรือเยอะเหมือนกันนะนี่ทุกคน โอเคขอกินอาหารหน่อยละกันเมื่อกี้เกือบตาย <laughs> น่าจะโดน trident แหละไม่งั้นไม่น่าแรงขนาดนั้นนะ โอเคใครมี แผนที่ตั้งแต่ช่วงแรกก็สามารถออกสำรวจได้นะครับทุกคน วันนี้เรามาเปิด map กันสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตั้งแต่ซีรีส์ก่อนๆที่เล่นมาก็คือไม่ค่อยได้ออกผจญภัยเนาะ ส่วนมากก็จะยุ่งอยู่กับการทำฟงทำฟาร์มมากกว่านะครับทุกคน อันนี้มันก็ ขนาดผมใส่ shader นี่ให้น้ำมันใสเนี่ยผมยังมองไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวนะ แอบขี้โกงได้ไหมปึ๊บมองมองไม่เห็นอะไรคือเกาะ เฮ้ยทำไม ผมไม่อยากจะเจอเกาะอื่นแล้วรู้สึกว่า ในแบบนี้มีเกาะผมอยู่เกาะเดียวไงเนี่ย น่าเศร้าใจแบบนี้ทุกคน จะมีอะไรไหมนะ มีปลาหมึกแล้วก็มีดาว แต่ถามว่า trident เรา จะหา trident ไม่ได้จากไหนใช่ไหม ก็จะมีซอมบี้ใต้น้ำนะครับทุกคน trident คืออะไร trident ก็คือไอ อธิบายอ่ะมันเป็นสามง่ามครับทุกคน ผมจะเรียกว่าสามง่ามมากกว่านะ trident มันเป็นหอกอะไรหอกเอาไว้แบบเอาไว้ปา มันทำ damage ได้ทั้งหมด แปดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่หัวใจแต่มันทำ damage ได้แปดแบบธรรมดาเลยแล้วก็จะมี การตีบวก enchant อีกหลายอย่างครับทุกคน โอเคไม่มีอะไรเลย ไม่น่าเจออะไรนะ แต่ก็ตรงนั้นก็จะเป็น มี sea lantern อยู่ตรงนั้น ตรงนี้ก็มีซากเรืออยู่แล้วทุกคน แต่ลงไม่ได้ ตรงนั้นก็มีดาวที่ถือ trident อ่ะ เราต้องมีสักพวกชุดเกราะ ชุดเกราะเหล็กอะไรเงี้ย เฮ้ย เจอแผ่นดินใหม่ทุกคน เจอแผ่นดินใหม่แล้ว อันนี้ เราก็เดินทางมาสู่แผ่นดินใหม่แล้วทุกคน โอ้โห ไม่นึกว่าจะมีแผ่นดินใหม่เนี่ย ว่าแต่เราเข้าไปในนี้ได้ไหม โอ้โห แหลกเลย <laughs> เข้ามาปุ๊บรู้สึกแหลกเลย เพราะว่าโลกถูก generate ใหม่นั่นเอง อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นป่าไม้ birch เลยครับทุกคน น่าจะเป็นป่าไม้ birch นะ ตรงนี้ dark oak โอ้พอดีเลยทุกคน dark oak เฮ้ย ได้ dark oak ไปปลูกแล้ว คือตอนนี้ <laughs> ผมรู้สึกแหลกครับทุกคน เพราะว่ามันกำลัง generate อะไรหลายๆอย่าง เฮ้ย เฮ้ย เด้งอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ผมเป็นอะไร เรือผม bug อ่ะ เรือผม bug ทุกคน เอาเรือเราขึ้นมา โอ้ย นี่แหละนะ ที่เราไม่ค่อยอยากออกสำรวจ พอมันโหลดโลกที่ใหม่ๆ มันรู้สึกแหลกมากครับทุกคน โอเค เราจะเอาไม้โอ๊กกลับบ้านหน่อยแล้วกัน ไม้ dark oak นะ อันนี้เป็น add-on ตัดต้นไม้นะครับทุกคน ถ้าใครอยากได้ก็ดูที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องรอต้นอ่อนมัน drop นะครับทุกคน อันนั้นดาวชึบนอนสิเพื่อน ไม่นะโอเคไอ้มัน <laughs> อันนี้เป็นต้นโอ๊ก อยากได้ dark oak อ่ะ ต้นเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าเราจะเอาไปเอาไปปลูก เราจะไปทำบอนไซอ่ะ ขออันเดียวก็พอแล้ว ให้มัน oak sapling อ่ะ อยากได้ dark oak อ่ะ มันไม่ drop ให้ผมอ่ะทุกคน <laughs> ทำไมไม่ drop ให้ผมเนี่ย เฮ้ยได้ยัง เฮ้ยได้แล้ว โอเคเราไปนอนดีกว่าทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อดีกว่าเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาเจอกับต้น spruce นะ ก็คือเดี๋ยวจะเก็บต้น spruce กลับบ้านหน่อยละกัน ชึบ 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 นี่ตัดไม้แบบโคตรเทพไม่ขิง เฮ้ยทำไมตรงนี้มันไม่แหลก ตรงเมื่อกี้มันแหลกอย่างเลย ผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน โอเคได้มาอย่างละต้นก็เพียงพอแล้วนะครับทุกคน อันนี้เป็นอาคาเชีย แต่ทำไมรู้สึก world นี้มัน generate โลกแปลกๆนะในความรู้สึกผม เดี๋ยวถอยหลังก่อน ติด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  <laughs> ถอยหลังต้องมีเสียง ว้าว โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปตรงนี้ต่อแล้วกันนะครับ
เนี่ยนะแผนที่ แผนที่อ๋ออยู่มุมมองนี้นึกว่าแผนที่ไม่แสดง เฮ้ยทะเลทรายเหรอ ถ้าเป็นทะเลทรายก็แหลมเลยนะเนี่ย ผมก็ต้องการทรายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยใช่ทะเลทรายไหม ไม่รู้อยากเจอทะเลทรายเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปดผมไม่ได้เจอทะเลทรายเลยทุกคน อยากเจอทะเลทรายแต่ตรงนี้ทรายก็เยอะเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวผมค่อยมาหาทรายแถวนี้แล้วกัน ต้องจำจำตำแหน่งไว้ เดี๋ยว ดูซิมันออกนอกแผนที่เราหรือยัง ก็ยังไม่ออกเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้เป็นไบโอม ที่ถูก generate แบบแปลกๆแล้วทุกคนรู้สึก world นี้มัน generate โลกแปลกๆไงไม่รู้นี่อะไรอ่ะสร้างเรืออีกแล้ว เดี๋ยวออกนอกเขตออกนอกเขตแน่เลย ไม่เป็นไร
เราขอ แวะดูหน่อยแล้วกัน ผมอยากได้แผนที่สมบัติอ่ะ เปิด เปิด โอ้โห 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 อือหือ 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 ต้องรีบขึ้น ต้องรีบขึ้นอ๋อว้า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  เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ขึ้นมาตรงนี้ก่อน วู้ฮู้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเย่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  ถ่ายปกคลิปอ่ะ ไม่มีอะไรทำ แชะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูอีกหนึ่งอันแล้วกัน ผมไม่มั่นใจว่า มันจะมีหีบสมบัติกี่อัน แต่ เขาว่าส่วนมากมันหนึ่งเรือหนึ่งลำมันจะมีหีบสมบัติสองอัน มั้งนะ นี่ไง เฮ้ย เปิดไม่ได้ นี่แผนที่ แผนที่ เฮ้ย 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 อากาศ อากาศหมดแล้ว ไม่ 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 <laughs> ผมแทบจะไม่ได้หาสมบงสมบัติอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูแผนที่หน่อย ชี้แผนที่ แผนที่อะทุกคน แผนที่ เฮ้ย เชย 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 โอเค เดี๋ยวใน คลิปต่อไปเราค่อยมาหาสมบัติกันแล้วกัน อันนี้อะไร protection หนึ่งนี่ก็ใส่ไปเลยสิครับ <laughs> อะไรของผมเนี่ย โอเคก็ถือว่าการสำรวจครั้งนี้เราก็ได้เสื้อมาหนึ่งตัวแล้วก็ได้ <laughs> ได้แผนที่สมบัติมานะครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปต่อไปเรามาหาสมบัติกันแล้วกันเนาะ อะไรอะเกาะอะไรอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวลืมเอาแผนที่ใส่ โอเคก็ยังอยู่ในเขต Dark Oak อยู่นะทุกคน อันนั้นน้องหมูเนาะ หวัดดี แต่ผมชอบวงนี้ตรงไหนรู้ไหมทุกคน รู้สึกว่าแม่น้ำมันเชื่อมกันหมดเลยนะ ถ้ามันเชื่อมกันอย่างนี้มันก็โอเคนะทุกคน แต่ใจผมผมอยากเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มากกว่า ถ้าเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอก็ต้องหากันต่อไปครับทุกคน แต่ถ้าไม่เจอก็คงไม่ใช่ อี พี นี้นะ หรือ episode นี้แหละ โอเค ตรงนี้มัน โอ้โห generate อะไรของมันเนี่ย แล้วผมขับเรือไงของผมเนี่ย นี่เรือโคตรซิ่ง ว้าว ออกแม่น้ำอีกแค่แฮว อันนั้นต้นอะไรอ่ะ อันนั้นเห็ด มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอะทุกคน ตรงนั้นก็เหมือนจะเป็นทะเลซะมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้แล้วกันเนาะ รู้สึกว่าเกาะที่ว่าผมอยู่เนี่ยมันจะเป็นเกาะเล็กๆไม่มีอะไรเลยนะทุกคน แต่รู้สึกว่าซากเรือเยอะมากนะ เวิลด์นี้ เหมาะกับคนที่ว่าอยากหาสมบัติมากเลยอะ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นต้นสาหร่ายนะทุกคนสามารถเอาไปปลูกได้เหมือนกันนะ เป็นแบบ เอาไปทำเป็น bone meal ทำเป็นปุ๋ย ทำเป็นแบบอัตโนมัติเลยนะ แต่ว่า เราต้องไป Nether ก่อนนะ เพราะว่าต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Nether Quartz อุ้ย ตรงนี้รู้สึกเริ่ม lag อีกแล้ว ไม่เนอะ Minecraft นายทำให้ฉันดูแย่ <laughs> โอ้ย lag อะไรเนี่ย โห ไม่มีอะไรเลยทุกคน เชื่อผมไหม รู้สึกว่าผมต้อง ออกสำรวจนอกเหนือจากแผนที่ผมแล้วแหละทุกคน แต่น่าจะเป็นในการทำคลิปต่อไปมันก็น่าจะมา ตามล่าหาขุมทรัพย์ คลิปนี้เราแค่ออกผจญภัยเฉยๆนะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคน คลิปอาจแบบโคตรไร้สาระอะไรเงี้ย <laughs> คือคลิปนี้มันไม่มีสาระเลยทุกคน แค่แค่ แค่ เฮ้ย จริงเด้ Ocean Monument ทุกคน ผมเจอ Ocean Monument แต่ว่า เราจะไม่ไปใกล้มันนะ เพราะว่า ทุกคนเห็นไอ้ตัวนั้นไหม เขาจะเรียกว่า Guardian นะ ถามว่าผมเคยฟาร์มฟาร์ม Guardian ไหม เคยสิครับผม <laughs> ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์อะ กว่าจะทำเสร็จ ทำเสร็จแล้วได้ผลผลิตกระติ้ว <laughs> เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมาก นั่งขุดถึงเที่ยงคืนทุกวันนะทุกคนไม่หลับไม่นอนนั่งขุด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 เอาน้ำออกขุดเอาน้ำออกอย่างนั้นนะ อย่าไปพูดถึงมันโอ้โหแต่มันอยู่ใกล้แบบ อยู่ใกล้เกาะผมมากทุกคน Ocean Monument เนี่ยอือหือ ก็ แต่มันก็มีฟาร์มรูปแบบใหม่นะของในมือถือแต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชันล่าสุดยังทำได้หรือเปล่า เป็นไม่ได้ผมอาจจะ copy world นะแล้วก็ ลองไปทำในโหมด Creative ดูถ้ามันทำได้ก็อาจจะมาทำในอนาคตนะครับทุกคน โอเค ก็เอาเป็นว่าเราก็เจออะไรหลายอย่างครับทุกคน แต่ส่วนมากจะเป็นซากเรือปรักหักพังซะมากกว่าแต่ รู้สึกว่าเรือร้างใน world นี้จะเป็นแบบ ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยร้างครับทุกคน มัน <laughs> มันอะไรล่ะ คือผมว่ามันมันก็โอเคดี คือมันแบบ มันสมบูรณ์หรือมันสมบูรณ์ดี อันนี้อะไรอะ โอเค ในที่สุดเราก็กลับมา ถึงเกาะของเราแล้วใช่เหรอ ใช่เกาะเราไหมเนี่ย ทางเข้าเกาะเราอยู่ไหน เฮ้ยน่าจะไปทางนู้น อันนี้เป็นบริเวณ ข้างหลังเกาะตรงนี้มีทรายขุดเยอะอยู่ อย่างเงี้ยเหรอก็โอเค ปึ๊บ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 โอเคมาถึงเกาะเราแล้วทุกคน วันนี้เราก็เปิดแมปไปได้นิดนึงนะ ก็ฝั่งนู้นก็จะมีพวก อะไรอ่ะ ก็จะมี เรือปลักหักพัง แล้วก็มี Ocean Monument วันนี้เราเจออะไรบ้าง เจอ เจอนี่ไงเจอพ่อ <laughs> หรือเราจะอาจจะมีโครงการทำท่าเรือเปล่าเพราะว่าเราอยู่บนเกาะใช่ไหมแล้วรอบๆเรามันเป็นน้ำทุกคนถ้าเราเดินทางด้วยเรือมันก็เป็นอะไรที่ดีนะขายอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยขายบูไอ ขาย melon seed เอ้ยขาย jungle ด้วยแต่ผมไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> ขายทุกอย่างแต่ผมซื้อไม่ได้ โอเค เอาของไปเก็บดีกว่าทุกคนได้อะไรมาได้ gunpowder ได้ อะไรนะ dark oak เดี๋ยวนะ dark oak มันปลูกเลยได้ไหม ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เฮ้ยไม่ใช่เอาเตียงไปทำบอนไซไม่ได้ โอเค dark oak ปลูกเลยก็ได้ อันนี้ปลูกเลยได้ไหมอันนี้ก็ปลูกเลยก็ได้โอเคเดี๋ยวค่อยมาทำในเบื้องหลัง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปหน่อยแล้วกันนะว่าในคลิปนี้เราได้อะไรมาบ้าง เราก็ได้การผจญภัยครับทุกคนได้เสพบรรยากาศความสวยงามของโวโวนี้ ได้เจอกับเรือร้างที่โดน ดาวปาไทเดนใส่เกือบตาย แล้วก็ไปเจอเรือร้างอีก แล้วก็ได้แผนที่สมบัติมาเย่เย่เย่แล้วก็ ฟุกไปก่อนนะเราไปเจอกับ กับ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  Ocean Monument นั่นเองครับ โอเค คลิปนี้ผมขอแค่นี้แล้วกันเนาะคลิปนี้อาจจะไร้สาระนิดนึงนะครับทุกคนไม่นี่หรอกทั้งคลิปเลย โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลาดูคลิปผมแล้วกันนะ โอเคครับสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายครับ